ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกันนี่เก่านะครับเนาะ สำหรับช่อง คนฟากซีนะครับเนาะฝากต้อนไว้แน่อีกจักคลิปนะครับเนาะพี่น้องมื้อนี้ครับยังเช้าๆอยู่นะครับเนาะแดดบ่ทันขึ้นครับพี่น้อง เวลาก็ประมาณหกโมงเศษๆหกโมงเศษๆไปแล้วครับเนาะคือพบพ้อกันนี่เก่าครับช่วงนี้ดักหนูครับ ช่วงนี้ช่องรายการยังสิเป็นหมายเลขสิบหลักอยู่นะครับเนาะ ซึ่งบ่ต้อง โอเคนะครับว่านั่นเป็นหมายเลขหยังเนาะครับเป็นหมายเลขทางการศึกษาของผมเอง เอา มื้อนี้พี่น้องครับ บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างครับพามายามหนูเก่าครับแต่ว่า สามมื้อแล้วบ่ได้มายามพี่น้องเพราะว่าฉีดวัคซีนเนาะครับเนาะอากา นอกไปสองมือครับมือที่สามมือนี้ครับเพิ่ง ขยับได้แล้วครับเนาะกะ มาลุ้นมาเชียร์ครับตอนนี้มาฮอดพื้นที่แล้วครับ ตอนนี้มาฮอดพื้นที่แล้วครับ กะ รอลุ้นมึงครับว่าสิเหลือแต่บ่วงหรือสิมีหยังบ่ครับสามมือครับจังได้ออกมาครับเอา ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เอาละครับ จากการ เบิ่งบ่วงมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ รู้สึกว่า หนูจะผ่านแทบทุกหลังครับพี่น้อง แต่เช่นเอ้าพี่น้องอัน จนจ้อยพี่น้อง จนจ้อยหว่าเบิ่งห้อยมันครับเบิ่งห้อยมันเห็ดครับ โอ้ มุนอุ้ยปุ้ยครับจนจ้อยพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งตัวหนูครับ ไอ้ตัวมันครับจนจ้อยแหละครับบ่อ้วนก็มูครับตัวนี้ครับตัวนี้จ้อยครับพี่น้องมันมือที่สามครับน่าจะถึก น่าจะถึกถึงสองมือแล้วตัวนี้ครับ แต่อากาศมันเย็นนะครับนะยังเว้นก็บ่ค่อยแดดนะครับเนาะ มันก็เลยยังคงได้ยังอยู่นะครับเนาะเอา มีแต้ม เกิดขึ้นแล้วครับ มือนี้ครับมีแต้มแล้วครับพี่น้องครับสามมือยังไม้ยังมีแต้มครับเอาเอาหนูนะครับแล้วหนูขาดครับมันหลายมือครับ ครับกับคลิปนี้ครับ ให้พี่น้องเบิ้งสันๆครับพี่น้องสามมือมาทีหนึ่งครับ <laughs> กะ ก็ยังมีแต้มแต้มหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะหนูจุดจ้อยครับพี่น้อง เอาว่ากันไปครับวิธีอีสาน อายุหากินช่วงนี้ครับเนาะเอาฝากต้อนครับพี่น้องครับขอมาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เป็นกำลังใจจักหน่อยนะครับเนาะ ไอ้ตัวหนึ่งแต่ว่า หาไปเห็นสองครับ เห็นหอยแมวกินไปตัวหนึ่งครับกะ กับบ่หมานครับถือตัวตัวนี้ได้ตัวหนึ่งบ่หมานครับมื้อนี้บ่เป็นหยังครับ ฝากตอนพี่น้องทำนี่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคนฟากซีเนี่ยครับเนาะ ช่องคนฟากซีครับเดี๋ยวจะขึ้นเป็นไลฟ์ทางการครับเดี๋ยวรอผล ผลผลสอบออกมาก่อนเพราะว่า อ่าสอบไปหมดทุกวิชาแล้วนะครับเนาะ ถ้าผลสอบออกมาเกรดออกมาทุกโตกะ โอเคครับถือว่า ไปที่สอง ขึ้นสิเดชแน่นอนนะครับเนาะ อ่ะ ฝากก่อนแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิ ไปเทงนาต่อนะครับเนาะกับขอไปเฮ็ดงานครับตอนนี้ เจ็ดโมงแล้วครับครับสวัสดีครับ